เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ตั้งใจนะลูกนะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบายเนี่ยคล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ คือปลือตานิดนิด ไม่ถึงกับปิดสนิทนะลูกนะ ให้พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ผ่อนคลาย ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ดินอากาศฟ้าหรือเรื่องอะไรก็ตามนะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องรักษาใจของเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการหล่อ รูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารด้วยทองคำนี้นะจ๊ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคน รักษาใจให้ใสๆ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ แล้วก็นึกถึงภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารนี้นะจ๊ะ นึกถึงท่าน อาราธนาท่าน ให้มาซ้อนอยู่ในกลางกายของเรา ให้ท่านนั่ง สมาธิเจริญสมาธิภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ ให้นึกอย่าง ง่ายๆสบายๆด้วยจิตอันเลื่อมใสเคารพบูชา ในพระเดชพระคุณหลวงปู่ ค่อยๆประคับประคองใจให้หยุด นิ่งๆนุ่มๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไปลืม ตรึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางท้องเรานะจ๊ะ ค่อยๆนึกไปอย่างสบายๆ ค่อยๆประคองใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ให้ค่อยๆนึกถึงท่านอย่างสบายๆ จะนึกถึงรูปหล่อทองคำของท่านองค์เดิมก็ได้ที่เราเคยเคารพกราบไหว้บูชา อยู่ในมหาวิหาร ก่อนที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญ จะนึกถึงองค์นั้นก็ได้ หรือจะนึกเป็นภาพที่เราคุ้นเคยก็ได้นะจ๊ะ นึกอย่างสบายสบาย ค่อยๆประคองใจไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆ แล้วก็ภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังเรื่อยไปเลยนะจ๊ะ กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทองที่ว่า หาได้ยากอย่างยิ่งแล้วเนี่ยในยามนี้ แต่การมาเกิดขึ้นของพระเดชพระหลวงปู่ ยากยิ่งกว่า สิ่งใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่าท่าน เกิดมาเพื่อ ปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ถึงต้นเหตุที่ ประกอบวิชา ปล่อยกิเลสโลภะโทสะโมหะ มาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งปวง เพราะฉะนั้นพยายามมาก็จะการนักกันหนาทีเดียว ที่จะไม่ให้ท่านบังเกิดขึ้น แต่ก็การไม่อยู่ในระดับหนึ่ง จนกระทั่งท่านได้บังเกิดขึ้น เมื่อบังเกิดขึ้นด้วย รูปกายเนื้อแล้ว ท่านก็ดำเนินชีวิตไปในสู่เส้นทางที่ ท่านมุ่งมั่น จะลงมา เกิดเพื่อการปราบมาร ตั้งแต่ สู่เพศบรรพชิตเกิดใหม่ในเพศสมณะ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งได้ ไปบรรลุธรรม ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง ได้บรรลุธรรมกาย เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ธรรมกายโยอหังอิติปิ พระตถาคตเจ้าคือธรรมกาย หรือความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ต่อเมื่อได้ บรรลุธรรมกาย ท่านก็เป็นพยานยืนยัน ในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ขยายเผยแผ่ การบรรลุธรรมของท่าน ให้กับผู้มีบุญ ได้บรรลุธรรมตาม จนกระทั่งได้มาอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็ได้ศึกษาเรียนรู้ วิชาธรรมกายเพิ่มขึ้น วิชาเนี่ยแปลว่า ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง วิชาธรรมกายคือ ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งด้วยธรรมกาย พระธรรมกายซึ่งเป็นการตรัสรู้ธรรม ที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้บรรลุ แล้วก็ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ด้วยธรรมกาย กับพระธรรมกายที่ ดับขันธปรินิพพานเข้าสู่อายตนะนิพพานไปแล้ว สืบค้นกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งท่านได้ เข้าถึง วิชาธรรมกายในระดับที่ รู้เรื่องราวของ ต้นเหตุต่างๆ ของผู้ที่อยู่ฉากหลังในการที่ ได้ประกอบ วิชา นำเอาความโลภความโกรธความหลงนี่มาบังคับ สรรพสัตว์ทั้งหลาย บังคับทั้งอากาศโลก ขันธโลกสัตวโลก บังคับอะไรต่างๆเหล่านั้นทั้งหมดเลย โดยที่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีโอกาสได้ ร่วงรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ที่อยู่ฉากหลัง ในการที่บังคับบัญชา หรือทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ท่านเป็นรู้ไปเห็นจนกระทั่งว่าผู้ที่ออกกฎแห่งกรรม มาบังคับสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเอากิเลสบังคับให้ มนุษย์นี่สร้างกรรม พอสร้างกรรมแล้วก็มีวิบากมีผล แล้วก็ เอาบาปไปประกอบภพภูมิ จะรองรับ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีวิบากกรรม จนกระทั่งทำให้เวียนว่ายและเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อพระเดชคุณหลวงปู่ท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านก็ศึกษาค้นคว้าก็เรื่อยไป สู้รบปรบมือกับพญามารก็เรื่อยไป จนกระทั่งท่านหมดอายุไข หมดอายุสังขาร ท่านเคยได้กล่าวไว้ในบทเทศบทหนึ่งว่า ตลอดแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานถอดกาย ไม่เคยมีใครรู้เรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องพญามารเลย ได้ยินแค่ผจญมาร และขจามะมาร แต่เรื่องราวที่แท้จริงของพญามารลึกๆนั้น ไม่มีใครรู้เรื่องเลย ความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายตกเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร แต่พระเดชคุณหลวงปู่นี่ท่านไปรู้ไปเห็นแล้วก็สู้รบปรบมือกับพญามาร เพราะฉะนั้นเนี่ยการบังเกิดขึ้นของท่านเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นได้ยาก และเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งปวง วันนี้เรากำลังจะมาหล่อพระผู้ปราบมาร ซึ่งเป็นบุคคลอันเลิศ บุคคลอันประเสริฐ บุคคลที่ควรแก่การบูชา บุคคลที่หาได้ยากอย่างยิ่ง บุคคลที่พยายามมารกันนักกันหนาทีเดียว และกลัวเป็นที่สุด บุญนี้จึงไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกๆทุกคน ที่ได้ให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาร่วมสร้างบุญใหญ่กันในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่ เราจะได้พร้อมใจกัน ประกอบพิธี เททองหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ด้วยทองคำ เราทุกคนจะต้องรักษากายวาจาใจของให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ที่สุด อย่าให้อะไรอะไรมาเป็นอุปสรรค ของการทำใจให้หยุดให้นิ่ง หรือทำให้บุญของเราเนี่ยตกหกหล่นหล่นเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย เพราะบุญที่จะได้จากในวันนี้เนี่ย จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี จะปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ จะนำเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดีกว่าชาตินี้มากมายนัก เช่นมีรูปสมบัติที่ดีกว่า ทรัพย์สมบัติที่ดีกว่า คุณสมบัติ ที่ดีกว่าปราณีตกว่าเลิศกว่านี้มากมายนักทีเดียว ที่จะให้เราได้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม อีกทั้งกำลังบุญในวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าลูกทุกคน ทุ่มเทชีวิตจิตใจเป็นเดิมพัน ในการเอาบุญใหญ่ในคราวนี้เนี่ย และก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตต่อไปจนกระทั่งหมดอายุขัย เราจะได้ไปพักกลางทางกันที่สวรรค์ชั้นดุสิต ที่เราได้คุ้นเคยกับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นหมู่คณะที่จะปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษถึงต้นเหตุแห่ง ทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้เนี่ย ให้ลูกทุกคนทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง รวมใจให้กลับไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆ ต้องเบาๆต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ให้นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางท้องของเรา อย่างง่ายๆอย่างสบายสบาย แล้วก็ทำใจให้นิ่งๆให้นุ่มๆ ให้นิ่งๆให้นุ่มๆให้ได้ตลอดเวลา อย่างเบาๆต้องเบาๆต้องสบายๆต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นๆนะลูกนะ ต้องใจเย็นๆ เพราะฉะนั้นลูกทุกคนจะต้องไม่พลาดโอกาสที่ดีนี้ โดยการหยุดใจ ให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆด้วยใจใสๆใจเย็นๆนะลูกนะ ด้วยใจใสๆใจเย็นๆท่านจะได้ซ้อนองค์พระเข้าไปในกลางกายเราให้หนาแน่น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ประกาศให้เทวดาพรหมโลกพรหม พระนิพพานให้มาอนุโมทนาสาธุการกับพวกเรา เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้าของบุญต้องรักษาบุญในตัวของเราให้ดี อย่าให้หกอย่าให้หล่น โดยการทำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะลูกนะ จะประคองใจเดี๋ยวบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ